ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเซตนี้เป็นเซต ลดราคาพิเศษเลยนะคะค่ะมีทั้งหมด 8 เล่มด้วยกันนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 เหล็ก SUP9 คือเหล็กที่ใช้ทำแหนบรถค่ะลูกค้ามาเริ่มกันเลยนะคะเล่มที่ 1 เล่มที่ 1 เป็นมีด แคมนะคะลายเกล็ดมังกรนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะคะความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิลนะคะตัวด้าม 5.3 นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกครบสวยงามนะคะลูกค้า ค่ะใบมีดลงลายเกล็ดมังกรระยิบระยับเลยนะคะลูกค้าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะพกพาเดินป่าไว้ทำกับข้าวได้ค่ะลูกค้าค่ะพิเศษเล่มนี้ราคาเพียง 950 บาทรวมส่งจ้า 950 บาทรวมส่งค่ะเล่มที่2นะคะเป็นโบวี่ลายเกล็ดมังกรนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.2 นิ้วความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิลนะคะลูกค้าตัวด้าม 5.3 นิ้วนะคะใบมีดเป็นลายเกล็ดมังกรระยิบระยับสวยงามค่ะลูกค้า ค่ะ เล่มนี้ราคา 950 บาทรวมส่งเหมือนกันค่ะลูกค้า สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะส่วนเล่มที่ 3 เป็น มีดแคมนะคะความยาวของมีด 10.2 นิ้วค่ะความกว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 5.5 มิลนะคะตัวด้าม 5.3 นิ้วใบมีดลงลายเกล็ดมังกรระยิบระยับสวยงามเหมือนเล่มที่ 1 ที่ 2 เลยค่ะ ค่ะพิเศษเพียง 950 บาทรวมส่งจ้า 950 บาทรวมส่งนะคะ สวยงามนะคะสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอได้เลยจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่ม ค่ะเล่มที่ 4 นะคะเป็น โบวี่นะคะลายเกล็ดมังกรนะคะความยาวของมันมีอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะคะตัวด้าม 5.3 นิ้วนะคะใบมีดลงลายเกล็ดมังกรระยิบระยับค่ะเล่มนี้จะแต่งสันหยักสวยงามนะคะโบวี่เล่มนี้ราคาเพียง 950 บาทรวมส่งจ้า 950 บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ 5 นะคะเล่มที่ 5 เป็นมีดแล่นะคะปลายแหลมใบขัดขาวนะคะความยาวของมันอยู่ที่ 10 นิ้วความกว้าง 1.6 นิ้วนะคะสันหนา 5 มิลตัวด้ามเป็นด้ามไม้มงคลนะคะความยาว 5.3 นิ้วค่ะลูกค้าสวยงามค่ะลูกค้า ค่ะเล่มนี้ราคาเพียง 850 บาทรวมส่งค่ะสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยค่ะเล่มที่ 6 นะคะเป็นมีดแคมความยาว 10.2 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิลตัวด้าม 5.3 นิ้วนะคะเป็นงานใบขัดขาวสวยงามค่ะเล่มนี้พิเศษเพียง 850 บาทรวมส่งจ้า เล่มที่ 7 ก็เป็นมีดแคมเหมือนกันนะคะลูกค้าความยาวของใบมีด 10.2 นิ้วความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิลตัวด้ามเป็นด้ามไม้มงคลนะคะความยาว 5.3 นิ้ว ค่ะราคาเพียง 850 รวมส่งจ้าค่ะเล่มสุดท้ายนะคะเล่มที่ 8 เป็น มีดแคมใบขัดขาวนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.2 นิ้วความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิลนะคะตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายนะคะ ค่ะพิเศษเล่มนี้ราคาเพียง 850 บาทรวมส่งสินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 1 เดือนนะคะรับเคลม 1 ครั้งเท่านั้นสนใจเล่มไหนแอดไลน์ ได้เลยนะ